น้องม.ปลายฟังข้อนี้ดีๆนะครับมีจุดระวังหลายจุดก็เรื่องแรกเด็กๆคิดตามตัวหารเนี่ยปกติแล้วนะถ้าสมมติว่าเป็นอสมการการคูณไขว้เนี่ยมีโอกาสผิดสูงมากแต่ว่าตรงเนี้ย น้องๆรับรู้ว่าตัวเนี้ยนะครับ ตัวส่วนอ่ะมันติดค่าสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางติดลบมันไม่มีทางติดลบน้องคูณไขว้ได้อันเนี้ยคูณไขว้ได้ ครับพี่ป๊อปจะทำแบบทื่อๆไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาบอกให้ว่าตรงไหนต้องระวังบ้างอ่ะก็ สอง เอ็กซ์ ลบสี่มากกว่าหรือเท่ากับ absolute x บวกหนึ่งขึ้นไปคูณก็ x บวกหนึ่งครับเสร็จปุ๊บสองข้างนะครับเป็นบวกคู่ เป็นบวกทั้งสองข้างยกได้ ยกกำลังสองได้ นี่ ครับปกติถ้ามันไม่บวกคู่ยกไม่ได้นะเช่นพี่ป๊อปมีสองมากกว่าลบห้าอยู่ดีๆหนูยกกลายเป็นสี่มากกว่ายี่สิบห้านี่ไม่ได้เลยนะยกกำลังสองอะนะครับไม่ได้อ่ะอันนี้บวกคู่ยกได้เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเราจะไม่กระจายนะครับไม่กระจาย ครับกระจายจะเยอะเกินไปเราจะไม่กระจายนะครับนี่คือจุดที่ต้องคิดหลายจุดเลยไม่กระจาย เด็ดขาดครับ เราจะทำการย้ายข้างครับ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองย้ายมาครับผม ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองลบ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับผม เสร็จปุ๊บเราก็จะมองโครงสร้างหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็จะกลายเป็นหน้าครับพี่ป๊อปขอเป็นหน้าบวกหลังก่อนหน้าบวกหลังก็บวก x บวกหนึ่งนี่หน้าบวกหลังครับแล้วก็หน้าลบหลังก็เมื่อกี้บวกบวกตรงนี้หน้าลบหลังก็ลบ x ลบหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์ครับไปต่อครับก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ ลบสามใช่ไหมกับ x ลบห้า มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับผมพอเส้นจำนวนครับ ก็หาค่า x ที่ทำให้แต่ละตัวเป็นศูนย์ก็คือหนึ่งนี่ สาม เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับศูนย์ x ได้หนึ่งกับ x เป็นห้าครับ ก็จะเป็นหนึ่งกับห้าใส่บวกลบบวกเริ่มขวาสุดเสมอข้อนี้เอาช่วงบวกครับเพราะว่าโจทย์ต้องการมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เอาช่วงบวก หัวท้ายเอาด้วยนะครับเพราะว่ามีเท่ากับ คำตอบของเราก็คือเปิดลบ infinity ปิดหนึ่ง union ปิดห้าเปิด infinity แต่แต่พี่ป๊อปบอกแล้วว่าดูให้จบ น้องต้องระวังขั้นสูงสุดนี่ นี่ x บวกหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัวส่วนใช่ไหม แปลว่าตัวส่วนอะคณิตศาสตร์ต้องห้ามเป็นศูนย์ x บวกหนึ่งต้องไม่เท่ากับศูนย์ ถูกไหม x บวกหนึ่งต้องไม่เท่ากับศูนย์ครับ นี่คือจุดที่หนูต้องระวังขั้นสูงสุด x บวกหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์ x ไม่เท่ากับลบหนึ่งเป็นปกติถ้าเป็นพี่ป๊อปพี่ป๊อปจะโน้ตไว้ตั้งแต่แรกสุดจะได้ไม่ลืม เพราะฉะนั้นพอ x ต้องไม่เป็นลบหนึ่งหนูต้องเอาลบหนึ่งตัดทิ้งออกจากคำตอบหนูต้องมาโบตรงลบหนึ่งตรงนี้ด้วย คำตอบของหนูจึงเปลี่ยนใหม่กลายเป็น เปิดลบตี้เปิดลบหนึ่งนี่เปิดลบตี้เปิดลบหนึ่ง union เปิดลบหนึ่งปิดหนึ่งนี่เปิดลบหนึ่งปิดหนึ่ง union เปิดเออปิดห้าเปิด infinity ครับก็ประมาณนี้นะระวังด้วยน้องๆไม่งั้นมันเสียคะแนนแน่ๆครับ